สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมุกปรี Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรที่ช่วยชะลอผมหงอก ลดผมร่วงเร่งผมให้เกิดใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยขจัดรังแคช่วยขจัดพวกสารเคมีที่ตกค้างบนหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเรานะคะ และก็ช่วยทำให้ผมนุ่มสลวยเงางามยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ใช้ดีเห็นผลด้วยนะคะ ก็ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google ได้นะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือแชมพูสระผมค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็กะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ กะปริมาณให้พอเท่าที่เราจะสระผมพอนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้เกลือค่ะสำหรับเกลือเขาก็จะช่วยในการลดผมร่วงค่ะ ช่วยขจัดรังแคแล้วก็ช่วยขจัดพวกสารเคมีต่างๆ ที่ตกค้างบนหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเรานะคะ ก็ให้เราใช้เกลือ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเขาก็จะช่วยในการลดผมร่วงค่ะ ช่วยชะลอผมหงอก ช่วยเร่งผมให้เกิดใหม่ แล้วก็ช่วยลดปัญหารังแคด้วยนะคะ ก็ให้เราใช้น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่า 1 ลูกก็ได้นะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ใครจะสะดวกผสมบนฝ่ามือของเราก็ได้นะคะ สำหรับในสูตรนี้นะคะ ใครจะทำเก็บไว้เยอะๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเก็บไว้ไม่เกิน 1 อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าน้ำมะนาวเขาจะขึ้นราเร็วนะคะ
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ในช่วงที่เราจะสระผมได้ตามปกติเลยนะคะ ก็ราดน้ำให้ทั่วหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเรานะคะ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมค่ะสระแล้วก็นวดให้ทั่วเส้นผมของเราเลยนะคะสระตามปกติเหมือนที่เราสระผมทั่วไปได้เลยนะคะ ก็ขยี้ให้ทั่วหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราเลยค่ะ ปล่อยไว้สักประมาณ 3-5 นาทีก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็สามารถที่จะทำได้บ่อยตามต้องการเลยค่ะ ก็นำมาสระผมตามปกติของเราได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ คือการใช้น้ำมะนาวค่ะ ก็ให้เราบีบน้ำมะนาวกับปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ใช้สำลีนะคะ หรือว่าใครไม่ใช้สำลีก็ได้ค่ะ แล้วก็ชุบน้ำมะนาวนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาทาให้ทั่วบริเวณหนังศีรษะของเราเลยนะคะ หรือว่าบริเวณไหนที่ ศีรษะล้านะคะ หรือว่าผมร่วงหนักๆนะคะ ก็ทาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นวดให้ทั่วหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราเลยนะคะ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกหรือว่าสระผมนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกคืนค่ะ หรือว่าอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้ค่ะ ก็จะช่วยลดผมร่วงแล้วก็ช่วยชะลอผมหงอกนะคะ ช่วยเร่งผมให้เกิดใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ สูตรจากธรรมชาตินะคะ เป็นสูตรที่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็เห็นผลแล้วก็ดีด้วยนะคะ ก็เข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google ได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ